ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรื่องเวลาเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลา 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้นะครับจะเกี่ยวกับการคูณและการหารโจทย์ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูข้อแรกกันเลยนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกาย 3 ครั้ง ครั้งละ 40 นาที สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ สำหรับในคาบนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะครับ ดังนั้น เรามาดูกันนะครับ จากที่โจทย์บอกนะครับ เราสามารถแยกออกเป็นส่วนที่โจทย์ถามกับส่วนที่โจทย์บอกได้นะครับ เราก็มาแยกกันเลยนะครับ ส่วนที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์ได้ถามว่า สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ สิ่งที่โจทย์บอกนั่นก็คือ โจทย์บอกว่าสัปดาห์นี้ ออมสินออกกำลังกายทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งละ 40 นาทีนั่นเองนะครับ ซึ่ง จาก เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับ จากที่เราวิเคราะห์นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ออมสินได้ออกกำลังกายทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งละ 40 นาทีถูกต้องไหมครับ ซึ่ง ใน 3 ครั้งนี้จะ เป็นการออกกำลังกายครั้งละ 40 นาที ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เท่ากันทุกครั้งนั่นเองนะครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับ จากที่โจทย์บอกว่าออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ออมสินได้ออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่เราจึงต้องนำ3นะครับ มาคูณกับ 40 นั่นเองนะครับ เราจะนำ40 ตั้งนะครับ มาคูณกับ 3 เพื่อที่จะได้ระยะเวลา ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นในข้อนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการ คูณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูข้อต่อไปกันเลย สำหรับข้อต่อมานะครับ ข้อ 2 ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอล วันละ 1 ชั่วโมง 45 นาที เป็นเวลา 5 วัน ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ในข้อนี้นะครับ เราก็มาแยกกันก่อนนะครับเป็นส่วนที่โจทย์บอกกับส่วนที่โจทย์ถามกันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งจะแยกออกมาได้เป็น ในส่วนที่โจทย์ถามนะครับนั่นก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนที่โจทย์บอกนะครับโจทย์ได้บอกอะไรเรามาบ้างครับ โจทย์ได้บอกว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอล วันละ1ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ วันละ1ชั่วโมง45นาทีนะครับ และเป็นเวลาทั้งหมด5วันนั่นเองนะครับ จากที่โจทย์ได้ถามว่า ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่นะครับให้เรามาดูในส่วนที่โจทย์บอกมา โจทย์ได้บอกว่าทีมหมูป่านะครับซ้อมฟุตบอลวันละ1ชั่วโมง45นาทีนะครับ เป็นเวลาทั้งหมด5วันนั่นเองนะครับ แสดงว่าในเวลา5วันนี้นะครับ5วันนี้นะครับ ทีมหมูป่าได้ซ้อมไปวันละ1ชั่วโมง45นาทีเท่ากันทุกวันนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเราจึงต้องนำ1ชั่วโมง45นาทีนะครับ มาคูณกับ5นะครับเราจึงจะได้เวลาทั้งหมดออกมานะครับดังนั้น ในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการ คูณนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ในเวลา4สัปดาห์ แก้วตาเรียนคณิตศาสตร์16ชั่วโมง ถ้าแก้วตามีเรียนคณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละเท่ากัน แก้วตาใช้เวลาเรียนคณิตศาสตร์สัปดาห์ละกี่ชั่วโมงนะครับ สำหรับในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็มาแบ่งกันก่อนเป็นส่วนที่โจทย์ถามกับส่วนที่โจทย์บอกนะครับ ก่อนอื่นนั้นเรามาดูส่วนที่โจทย์ถามกันก่อนนะครับส่วนที่โจทย์ถามนั่นก็คือแก้วตาใช้เวลาเรียนคณิตศาสตร์สัปดาห์ละ กี่ชั่วโมงนะครับ โจทย์ถามหาว่าเป็นสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่โจทย์บอกนะครับโจทย์ได้บอกว่าในเวลา4สัปดาห์ แก้วตาเรียนคณิตศาสตร์16ชั่วโมง ถ้าแก้วตามีเรียนคณิตศาสตร์ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละเท่าๆกันนะครับ แสดงว่าแก้วตาได้เรียนคณิตศาสตร์นะครับทุกสัปดาห์และ แต่ละสัปดาห์นะครับก็คือเรียนเท่าๆกันทุกสัปดาห์นั่นเอง โจทย์บอกมาว่า4สัปดาห์นะครับ แก้วตาเรียนคณิตศาสตร์ได้16ชั่วโมง ดังนั้นนะครับถ้าเราจะอยากทราบ สัปดาห์เดียวนะครับ1สัปดาห์ได้เรียนกี่ชั่วโมงนะครับ เรา เราจะวิเคราะห์ได้นั่นก็คือจะเป็นการแบ่งเป็นสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละเท่าๆกันนั่นเองนะครับ จากที่เรียน ทั้งหมด44สัปดาห์นะครับเป็น16ชั่วโมงนะครับเราอยากทราบสัปดาห์เดียวดังนั้นเราจึงต้องนำ16ชั่วโมงนะครับที่เป็นเวลาทั้งหมดใน4สัปดาห์ มาหารกับ4นะครับที่เป็นจำนวนสัปดาห์นั่นเองนะครับ ดังนั้นในข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการ หารนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ในข้อต่อมานะครับในข้อที่4แก้วตาร้อยลูกปัด8เส้น ใช้เวลา1ชั่วโมง20นาที ถ้าแก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลาเท่ากัน แก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลากี่นาทีนั่นเองนะครับ ในข้อนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งกันก่อนเหมือนเดิมเป็นสิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับจะแบ่งออกมาได้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือแก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลากี่นาทีนั่นเองนะครับ แก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นใช้เวลากี่นาที นะครับ ซึ่ง เราอยากทราบว่าแต่ละเส้นใช้เวลากี่นาทีแต่สิ่งที่โจทย์บอกนะครับโจทย์ได้บอกมาว่าแก้วตาร้อยลูกปัด8เส้นใช้เวลา1ชั่วโมง20นาทีนะครับ ถ้าแก้วตาร้อยลูกปัดแต่ละเส้นนะครับ ใช้เวลาเท่าเท่ากันนั่นเองนะครับในแต่ละเส้นดังนั้น เราอยากจะทราบ เวลาในการที่แก้วตาใช้ร้อยลูกปัด1เส้นนะครับ เราอยากทราบแค่1เส้นใช้เวลากี่นาที เราจึงต้องมาดูจากโจทย์บอกนะครับโจทย์บอกว่า8เส้นใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมง20นาที ดังนั้นนะครับเราจึงต้องนำเวลาทั้งหมดนะครับเวลาที่แก้วตาร้อยลูกปัดไป8เส้นนะครับ ก็คือ1ชั่วโมง20นาทีหารด้วยจำนวนเส้นที่แก้วตาร้อยลูกปัดได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ8เส้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราจึงต้องนำ1ชั่วโมง20นาทีหารด้วย8นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการ หารนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาในคาบนี้นะครับในคาบนี้โจทย์ปัญหาก็จะเป็นการคูณและการหารนั่นเองนะครับ ซึ่ง เราเคยเรียนกันมาอยู่แล้วนะครับสำหรับการคูณกับการหาร นะครับเราได้เรียนกันมาแล้วเมื่อตอนมัธยมศึกษาปีที่2นั่นเองนะครับอันนี้เราก็จะเป็นการนำการคูณและการหารที่เราเคยเรียนมานะครับมาใช้นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการบ้านนะครับ การบ้านจะเป็นการวิเคราะห์โจทย์นะครับว่า แต่ละโจทย์จะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณหรือโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะครับ โดยการบ้านของเราจะอยู่ในหน้าที่131นั่นเองนะครับซึ่งในหน้านี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อนะครับ ครูจะให้ทำข้อ1ข้อ2ข้อ3และข้อ4นั่นเองนะครับ ให้นักเรียนลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหาใน4ข้อนี้นะครับลองวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันดูนะครับว่าแต่ละข้อจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณหรือเป็นโจทย์ปัญหาการหารกันนะครับซึ่งตัวอย่างการเขียนนั้นนะครับ จะเป็นการเขียนแบบนี้เลยนะครับก็คือ ให้นักเรียนลอกโจทย์ลงมานะครับพอลอกโจทย์เสร็จปุ๊บนักเรียนก็มาตอบว่าเป็น โจทย์ปัญหาการคูณหรือโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะครับ ทั้งหมด4ข้อนะครับ ให้นักเรียนทำมาในรูปแบบนี้เลยนะครับเมื่อทำเสร็จสามารถส่งให้ครูใน แชทได้เลยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีเท่านี้นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ